หยุดก่อน <laughs> จะบอกว่านิมนต์ก่อนครับ จะใส่บาตรน่ะ
ใส่ได้เลยไม่ใช่พระปลอมจ้ะ
<laughs> เอ๊ะหลวงพ่อฉันปลาท่องโกไหม
โบราณเขาบอกว่าใส่บาตรห้ามถามพระมันบาป
อันเนี้ยรู้ แต่ว่ากลัวใส่ไปแล้ว ถ้าหลวงพ่อไม่ฉัน ผมก็อดได้บุญน่ะสิ
โยมใส่มาเถอะหลวงพ่อฉันทุกอย่างละจ้ะ
เวลาฉันนี่จิ้มนมหรือว่า จิ้มสังขยา
จิ้มไข่จ้ะเอ้ย จิ้มอะไรก็ได้จ้ะโยม
หลวงพ่อฉันกับกาแฟ หรือว่าจะฉันกับน้ำเต้าหู้ดี
ถ้าถามมากขนาดเนี้ยเก็บไว้ฉันเองนะโยม
แค่หยอกเล่นครับ เดี๋ยว
อะไรอีก
ให้พรด้วย
พอ